มาอยู่ตรงกลางนี่อยู่ตรงกลาง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญาณัฐ ทองทวีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายณัฐพล จันทร์แสงดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนันทิชา ทรัพย์สินค่ะ
สวัสดีค่ะ นิภรณ์ เติมช้อยค่ะ
นี้จะมานำเสนอการดูเชิงวิชาชีพนะครับ เราดูชาร์ตงานครับ
เป็นการดูเพื่อวิเคราะห์ข่าวสารหรือว่านำข่าวสารไปใช้ค่ะ
ความหมายของการดูนะครับ กระบวนการ กระบวนการรับผ่านสารโดยผ่านสื่อคือภาพหรือตัวอักษร ผู้รับจะต้องใช้สายตาเพื่อให้เกิดการรับรู้นะครับ หลักการดูเชิงวิชาชีพมีสองอย่างนะครับ คือการดูข้อมูลและการดูภาพนะครับ การดูข้อมูลจะมีตัวเลข ตาราง แผนภูมิ แผนที่ แผนผัง และก็กราฟนะครับ ส่วนการดูภาพจะมีภาพวาด ภาพถ่าย ภาพเคลื่อนไหว สารคดี และละครครับ
ความสำคัญของการดูนะคะ การดูเป็นทักษะพื้นฐานของทักษะอื่น ๆ เป็นขบวนการเรียนรู้ที่ช่วยให้รับรู้และเข้าใจ ทำให้เกิดความเพลิดเพลิน เป็นการพักผ่อน ช่วยให้การฟังมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ช่วยส่งเสริมทักษะด้านอื่น ๆ ทำให้ปฏิบัติงานได้ทุกงานค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นจุดประสงค์ค่ะ จุดประสงค์แรกนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินและความบันเทิงค่ะ อย่างเช่นงานศิลป์ การชมภาพยนตร์ การชมละครเวทีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการชมเพื่อวิเคราะห์ข่าวสาร ก็คือการโฆษณา กราฟ แผนผัง ข่าวสารตัวเลขค่ะ การดูเพื่อการดูอย่างมีวิจารณญาณก็คือภาพบุคคลค่ะ เหตุการณ์ รายรายการ แล้วก็ละครค่ะ
การดูให้ประสบความสำเร็จนะคะ หนึ่ง ไม่ยึดถือความคิดของตนเป็นหลักค่ะ โดยไม่อคติกับผลงานของผู้อื่นด้วยนะคะ สอง ศึกษาค้นคว้าในเรื่องที่จะดู สาม หมั่นค้นคว้าความรู้อยู่เสมอ สี่ หากไม่เข้าใจควรถามผู้ที่นำเสนอแล้วก็จดบันทึกเพื่อให้จำได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือดูอย่างตั้งใจสนใจมีสมาธิเพื่อให้ได้รับข่าวสารอย่างครบถ้วนค่ะ สรุปนะคะ การดูคือการรับสารที่ใช้ร่วมกับทักษะอื่นๆ เพื่อให้เข้าใจสารได้ถูกต้อง ดูเพื่อให้เห็นและเกิดการรับรู้ ตีความจนกระทั่งเข้าใจสารนั้นๆ จนทราบถึงจุดประสงค์ของการนำเสนอข้อมูลต่างๆ เพื่อให้ได้รับประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุดค่ะ
พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ